สวัสดีครับแฟนๆ เอฟ ซี ที่ติดตามทางช่องถวิล ภูศรีนะครับเนาะนี่เทศอีก ครั้งหนึ่งนะครับเนาะจะเป็นรถของแม่วรรณดีลุงสว่างทางอำเภอภูเวียงนะครับเนาะ ตัวนี้ก็เฮามาเทศ ไถ ตัวนี้ก็เป็นดินทรายโลมนะครับเนาะมันก็ยังเปียกอยู่มันโลม เฮาก็ยัง สิเทศให้พี่น้องได้เบิ่งว่าไถเป็น ปกติจังไดตัวนี้เป็นดินทรายโลมนะครับ ดินทรายมันโลม แต่กับมันบ่เคยไถจักเที่ยล่ะพี่น้อง เป็นที่ว่า ดินนี่มันบ่แม่นดินเคยไถ <laughs> เนาะพี่น้องเนาะมันก็มันบ่หกแต่ว่ามันเป็นสิแน่นกับบ่แน่นสิหลวมกับบ่หลวมมันเป็นดินกึนๆแนวใดผมก็ว่า อธิบายยากเช่นเดียวกันเป็น รู้สึกว่าไถนี่ก็ โอเคเช่นเก่าเช่นเคยคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ มันก็สิมี คือไถเททดสอบแล้วเรียบร้อยเขาจะเขาจะได้นำส่ง เป็นการ ไถก็ถือว่าสุดยอดมากๆเช่นเก่าเช่นเคยคือเก่าเนาะแฟนๆตรงนี้ดินยังเปียกอยู่ แล้วก็ดินบ่เคยไถน้ำเนาะพี่น้องเนาะดิน ทรายนี่ไถยากมันเป็น อธิบายยากในการไถก็รู้สึกว่าที่เป็นอุปสรรคกับรถน้อยเฮาอยู่ ดินทรายมันเป็นดินทรายโลมแบบล้อนี่ตะกุยจมไปเลยนะล้อฟรีมัน การสปีดตัวมันบ่มี ก็สุดยอดเช่นเก่าเช่นเคยคือเก่าพี่น้องไถดี อยู่คือเก่า คงสิ บ่มีหยังเปลี่ยนแปลงสำหรับ รถของ แม่วรรณดีเนาะครับเนาะ ผมก็สิ มื้ออื่นเนาะครับเนาะมื้ออื่นก็ได้นำส่งเพิ่น ถอยมา ถอยเข้ามาพี่ครับทางดินเปียกๆลมๆเนาะ ให้พี่น้องได้เห็น เราก็จะเบิ่งในการไถการเป๋บ่เป๋เนาะครับเนาะ มันโลมเนาะครับดินโลมดินเปียกหลายแห้ง นี่ก็ไถให้พี่น้องได้เบิ่ง ว่าลักษณะมันเป็นแนวนี้เนาะครับเนาะ บางท่านก็คอมเมนต์เข้ามาว่าไถตั้งแต่หม่องบ่มีหญ้าเนาะครับเนาะอันนี้ก็ไถให้เบิ่งแล้ว สำหรับรถน้อยเฮาที่ไปไถหกจนเกินไปมันก็ บ่เป็นผลสำเร็จเท่าใดเด้อพี่น้องเด้อแกชี้แจงให้ทราบ ให้ฮู้เนาะครับเนาะก็ไถให้พี่น้องให้เบิ่งให้เห็นทุกขั้นทุกตอน แต่ว่าผมสิลงทาง นี่เป็นเครื่องแซดที่ร้อยห้าสิบห้าเด้อครับ พี่น้องกับเบิ่งเฮาอ่ามันฟรี ฟรีซะส่วนหลายเนาะเพราะว่ามันมันโลมครับเป็นดินทรายโลมอยู่ฝนเพิ่งเศร้าตกแล้วก็ดินเหนียวน้ำ พี่น้องก็คงจะได้เห็นในการ ทำงานของเขา ซึ่งเป็นรถ ที่ สไตล์ รถน้อยนั่งขับเนาะครับเนาะก็ เอาสิให้มัน เทียบเท่ารถราคาเป็นล้านรถราคา นั่นก็คงสิบ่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 ถึงนั่นเนาะครับเนาะ นี่ นี่ไถหญ้าเด้อพี่น้องเด้อไถหญ้าให้เบิ่งแล้วมีหญ้ามีหยังบ่ตรงนี้ก็บ่เคยไถผมย้ำให้ได้เลยว่าบ่บ่เคยไถจักเทื่อเด้อครับเด้อมันเป็นที่ป่า เพิ่นได้ ปล่อยล่างไว้ผมก็ได้ขอเพิ่นมา ทดสอบและถ่ายทำทุกๆมอนที่เฮาพอมีเฮาก็จะถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งได้เห็นว่า รถของเฮามันเป็นลักษณะนี้นะครับเนาะ เอาพี่น้องไทย เห็นเห็นเห็นในการทำงานแล้วยังแล้วเป็นแซดที่หาหา นะครับเนาะ สภาพนี่เลย พี่น้องได้เห็นว่ามันไถได้จริง เขาเลิกเด้อพี่น้องบ่แม่นบ่เลิกไถดีคือกันเช่นเดียวกัน บ่ว่าสิเป็น ลักษณะ ใดเฮาก็ ไถได้สำหรับรถน้อยๆเครื่องแค่สิบห้าแรงหนึ่งเนาะครับเนาะ ได้รับคำ ตอบรับอันดี มาตลอดเนาะครับเนาะมื้ออื่นส่งของทางแม่วันดีลุงสว่างแท้แน่นอนเลยครับเด้อ ทางผู้เจ้าของเพิ่น ก็โทรมาว่าอยากกินหยังก็สิได้สั่งไปไว้ให้แต่ว่าก็ มันสิบ่มีเวลาพอปานนั้นเนาะครับเนาะ ชุดนี้ไถหน้าโอ้เข่าเลิกเหลือเกินเอาแฟนๆท่านใดหากได้ชมอยู่ก็ โปรดกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แน่เด้อครับเด้อทางช่องถวิล ภูศรีแพรเผยแพร่ภาพไปให้เห็นเห็นหูจักกัน เอาสวัสดีครับคลิปนี้ก็คงที่ได้ประมาณนี้เนาะครับเนาะ